สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูชายชลนะคะ ต้นนี้ต้นที่มุมเกษตรเคยทำคลิปไปแล้วก็ซื้อมาแบบน้องป้ายใบนี้นะคะ ใบนี้น้องป้ายแต่ว่าพอมาใบถัดมานะคะ ใบนี้น้องเขียวนะคะ เขียวล้วน แล้วก็ใบนี้ใบที่2นะคะ ก็เขียวล้วน ใบที่3เขามาป้ายนิดๆเป็นไม่ป้ายแต่ว่าเป็นสีชมพูและเลือตรงนี้นะคะ แล้วก็พอมุมเกษตรเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เขามาใบถัดมานะคะ เขาก็ป้ายกลับมาป้ายแล้วนะคะ เนี่ยใบนี้เขาก็ มีป้ายเล็กๆตรงนี้นะคะ ใบหลอดที่เขากำลังแทงขึ้นมาใหม่เนี่ยเหมือนเขาจะป้ายนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นคำถามของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ รวมทั้งมุมเกษตรด้วยนะคะ บางทีเราก็สงสัยนะว่าเอ๊ะชายชลที่เขาเคยป้ายเนี่ยเขาจะกลับมาเขียวไหมนะคะ เขากลับมาเขียวนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาเขียวเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ซื้อชายชลแล้วก็แบบ ซื้อแบบป้ายมา แล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาคือเขาเขียวล้วนไม่กลับมาป้ายอีกเลยก็มีเช่นกันนะคะ หรือว่าอย่าง2ต้นนี้นะคะ ที่มุมเกษตรซื้อมาแบบลุ้นป้ายนะคะ เขาก็มีโอกาสป้ายนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะป้ายวันไหนนะคะ เขาก็เริ่มที่จะมีสีชมพูมาหลายใบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ยังไม่เปลี่ยนดินเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เปลี่ยนดิน จริงๆถ้ามุมเกษตรเปลี่ยนดินเนี่ยเขาน่าจะโตไวกว่านี้แล้วนะคะ การที่จะป้ายไม่ป้ายนะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ ว่าบางทีเนี่ยอยู่ที่ชิ้นตานะคะ ที่เขาเรียกว่าชิ้นผ่าที่เขาผ่ามาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชิ้นผ่าเล็กเนี่ยบางทีเขาอาจจะป้ายช้าประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าชิ้นผ่าใหญ่เขาก็จะป้ายเร็วกว่านะคะ แล้วก็อย่างการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมก็มีผลนะคะ ดินก็มีผลมากเช่นกันนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรซื้อมาแบบ ป้ายนะคะ แล้วก็พอเอามาเลี้ยงแล้วเขาไม่ป้าย แล้วก็พอเปลี่ยนดินปุ๊บเขาก็กลับมาป้ายนะ มุมเกษตรใช้ดินก้ามปูเนาะ แล้วก็2ต้นนี้เนี่ยจริงๆถ้ามุมเกษตรเปลี่ยนดินเขาอาจจะโตแล้วเขาอาจจะป้ายแล้วก็ได้นะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยเขามาตอนเล็กๆนะคะ มาตอนที่2ต้นนี้เนี่ยก็ใหญ่เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูสิทรงพุ่มทรงกอเขาขนาดเท่าๆกันแล้วนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ส่วน2ต้นนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนกระถางเขาก็ยังคงไม่โตเท่าไหร่เขาก็ยังคงเท่าเดิมนะคะ ใบอาจจะกว้างนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเท่าเดิมไม่ได้อะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนดินให้เขาเนี่ยทรงพุ่มเขาน่าจะโตกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางหรือว่าดูแลเขาดีๆวางไว้ในจุดที่แดดพอดีนะเขาก็จะโตไวแล้วก็น่าจะป้ายไวกว่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะสำหรับชายชลต้นนี้นะคะ ที่เขาป้ายแล้วกลับมาเขียวนะคะ แล้วก็จากเขียวกลับมาป้ายนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นดูหลอดถัดไปนะคะ หลอดนี้นะว่าเขาจะป้ายไหมนะคะ ก็เป็นธรรมดาของชายชลธรรมดาของ เขาเรียกว่าไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ที่เราต้องลุ้นใบต่อใบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีไม้อยู่ที่สวนนะคะ ก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่า ถ้าเวลาเขาได้เวลาของเขาเนี่ยเขาก็จะป้ายมาเองนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ป้ายเลยนะคะ มีบางท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ป้ายเลยนะคะ บางที ถ้าเกิดว่าเขามาจากต้นป้ายจริงๆเนี่ยถ้าเราผ่าหัวมาเขาก็ป้ายนะคะ มีลูกที่ป้ายเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้นที่เขาป้ายสวยๆบางทีเราผ่ามาอาจจะไม่ป้ายก็มีเช่นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของชายชลนะคะ ก็วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาอัปเดตชายชลที่สวนแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่มีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปัน หรือว่าคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ